ผมจะมีเหมือนคนอื่นก่อนคนอื่นเขาไม่ได้ มันจะมีคนที่อิจฉาแต่โทษทีกูไม่ได้แคร์พวกมึงไม่ได้เกิดมาแคร์คนทั้งโลกไอ้ควายเห็นผมมีเงินไม่ได้ไงพวกเนี้ย พอผมมีเงินปุ๊บจะเอาแล้วหนึ่ง จ้องจะแซะเงินมาจากไหนเนี่ยคันเนี้ยก็กูบอกแล้วเงินกูเสกมาซื้อจบไหมมึงจะไม่ต้องไปพิมพ์กัน
แซะได้แซะไปแต่พี่กูไม่มีล้มแต่ไอคนที่แซะเห็นล้มหลายตัวเลยนี่
อืมน้องก็อย่าพูดเลย คือเรื่องรถต่อ ผมก็เห็นอยู่ในหลายเม้นต์น่ะมันมันมันอิจฉาผมคือต้องพูดอย่างนี้คือผมจะมีเหมือนผมจะมีเหมือนคนอื่นก่อนคนอื่นเขาไม่ได้มันจะมีคนที่อิจฉาแต่โทษทีกูไม่ได้แคร์พวกมึงไม่ได้เกิดมาแคร์คนทั้งโลกไอ้ควาย ขนาดคนขายอ่ะเขายังรู้เลยว่ากูเอาเงินมาจากไหนไอ้ที่โง่ อิจฉาเหรอรถก็ไม่ใช่รถมึง ไอ้เหี้ย ทำเป็นเม้นแบบมึงมึงร้องมึงร้องกูเสกมึงร้องสิมึงร้องเลยมึงกรีดออกมา เห็นผมมีเงินไม่ได้ไงพวกเนี้ย พอผมมีเงินปุ๊บจะเอาแล้วหนึ่ง จ้องจะแซะเงินมาจากไหนอะไรยังไง ไปไม่มีครับไม่มีเงินจ่ายค่าบอลหรอก แต่ว่า
สวัสดีครับ
รับมาหน้างานอยู่กับพ่อสิบกว่ามือ
เฮียพักผ่อนเต็มที่ยังครับเฮีย
ก็ไม่ได้เต็มที่หรอกครับแค่ที่เต็มเฉยๆตอนเนี้ยที่เต็ม อัพสล็อตสามสิบไหมผมว่าไม่น่าอัพครับไม่น่าอัพน่าจะครับประมาณนี้ มึงก็เป็นได้แค่นี้แหละไอ้ตาเป็นเฮียอะไรล่ะแล้วเป็นเฮียอะไรมึงก็ไปเถอะไอ้เฮีย ไม่มึงฟังกูนะกูไม่ได้ขายข้าวอย่างเดียวกูเสกมาด้วย
มกราผ่านไปกุมภาผ่านไปปะเหม่งกูยังไม่เห็นไลฟ์สดสักที่สัตว์
อ้าวมันก็รอไปทั่วไอ้เฮียรอไม่ได้ก็ไปตายว่ะไอ้ควาย ลั่นกาชากาชามาไหนอ๋อเออวันนี้กาชามานะครับ อยากลั่นลั่นได้ แต่ผมยังไม่อยากลั่น
ไอ้ขี้อิจฉาไม่มีปัญญาซื้อ
อืม เออ
แม้กระทั่งคอมมึงยังไม่มีเล่น
เออ
อันดับแรกมึงไปหาเงินซื้อบุหรี่
คุณลูกค้าขอขอข้าวก่อนได้ไหมครับจะตุยเย่หนึ่งสองสองหนึ่งเก้าหกครับจะตุยเย่นะครับ
เลขอะไรครับก็ชีวิตมันไม่เลยไม่มีอะไรไง ก็ชีวิตมันจ้องแต่จะอิจฉาคนอื่น เอออิจฉาคือกูไม่มีเหมือนเขา
บีจีน่าจะกินนะลูก
เลขอะไรครับคุณพ่อ
สองหนึ่งเก้าหกครับสองหนึ่งเก้าหกบีจีน่าจะกินนะ
คือกูไม่มีเหมือนเขา
พี่ชาย
สองล้าน
งงไหม
กูมันฉลาด
ห้าครับเฮียกระต่ายอ่ะ
ผม
ไม่ได้โง่เหมือนพวกมึงที่ได้แค่แซะแต่เอาเข้าจริงแม่จ๋าจ๋า
คือ อืม ก็ชีวิตมันเลยไม่มีอะไรไงมันก็เลยอยู่อย่างนั้นก็ชีวิตมึงจ้องแต่จะอิจฉาคนอื่นมึงก็เลยมีอยู่แค่นั้นมึงก็เลยไม่ไปไหนไม่ใช่ชีวิตในเกมมึงอย่างเดียวนะนอกเกมมึงด้วย เออ สงสารพ่อแม่มึงเนาะ คลอดลูกออกมาแบบ อย่างเงี้ย อิจฉาคนไปวันๆอย่างเงี้ยเนาะ โคตรสงสารเลยเนาะ อิจฉา ไปวันๆอ่ะ สมเพช ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละสำหรับพวกที่ขี้อิจฉาไง ไม่มีหรอกครับ หาความสุขไม่เจอหรอก จี้ปมไง โดนปมไง โดน โดน โดนจี้โดนปมไง คำพูดแรงเกิน โดนปมมัน มันก็แบบธรรมดา รับไม่ได้ก็ไปตายไอ้เหี้ย ธรรมดาครับ ธรรมดา ไม่ต้องใส่ไข่ ใส่เย็นตาโฟก็พอ เนี่ย คันเนี้ย ก็กูบอกแล้วเงินกูเสกมาซื้อ จบไหมมึงจะไม่ต้องไปพิมพ์กัน เห็นอยู่ใน ยูทูบ อะใช่ไหมล่ะ เออ ผมก็บอกแล้วผมเสกมา บีจีปทุมเท่าไหร่อะพ่อ
เขาสูงมาสามลูกอะตอนนี้เท่าไหร่อะน่าจะกินอยู่นะ
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่บีจีปทุมมันหนึ่งศูนย์ยัง
หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์น่าหนึ่งศูนย์ต้น
อ๋อ มันมีคนถูก จบยัง
ยังไม่น่าจะยังไม่จบใกล้แล้วแหละ
โอเค
ตอนผมถามเขานะประมาณหกสิบนาทีครับ
ลูกอีแซะ วี เอส ลูกอีแหม่ม ใครจะชนะครับตะ
ลูกอีดอกทองแม่มึงไงครับ ลูกอีกะหรี่แม่มึง
จบแล้วครับจบแล้วบีจีปทุมจบหนึ่งศูนย์ได้กินของเฮียกระต่ายสองจุดห้า
ว้ายมาจ่ายเจ้านี้อยู่ต่อ เจ้านี้อยู่ต่อบีจีปทุมเท่าไหร่วะแป๊บนึง
เท่าไหร่ครับ
สามเอ็ม
โอ้โหได้สองจุดห้าเสียสาม
เฮียทำไมบอลลองมันไม่ยิงวะ เนาะ
นั่นเนี่ย
กูรอดูไลฟ์สด แม่งตั้งแต่ปีใหม่ แม่งยังไม่ไลฟ์สักทีกู
ไอ้คนที่ถือ
แล้วแล้วกูไม่ไลฟ์เหรอเนี่ย
จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
แทงอ่ะ
มึงก็แล้วกูไม่ไลฟ์เหรอเนี่ย เออ โทษโทษโทษโอ้โหห่วยชนอีกอะ
โอ้ยกระเด็น
โทษครับ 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 ผมเห็นอยู่ใน ยูทูบ อะไอคลิปเนี่ยร่อนว่อนเลยใช่ไหมล่ะ ทำไมวะทำไมมันต้องอิจฉากันวะ ผมไม่เข้าใจอะแบบ ต้องทำตัวเป็นแบบ ผมผมจะมีอะไรแบบไม่ได้เลย ต้องจ้องและจ้องแบบจะแซะและ แล้วรู้ป่ะคอมเมนต์หนึ่งที่คืออะไร เขาบอกว่าผมคนในบอลเทนนะครับ ผมรู้เงินที่มาที่ไปนะครับ ของพี่ต๊อดว่าเขามาเอามายังไง ไม่เห็นมีใครไปตอบเขาเลย เออ เขายังรู้เลยว่าเงินที่มาที่ไปผมมายังไงไปยังไง เขายังรู้อ่ะ เขาบอกคนในบอลเทน
แซะได้แซะไปแต่พี่กูไม่มีล้มแต่ไอคนที่แซะเห็นล้มหลายตัวเลยนี่
อืม น้องก็อย่าพูดเลย เฮ้ย มาละสวัสดีครับมาแล้วครับเฮีย
อ๋อครับโอ้กำลังคิดถึงพอดีเลยครับ
มาแล้วครับคุณแม่ ไม่ผมไป
คุณแม่กำลังจะไปพอดีเลย
อ๋อไปซ้อมแล้วเหรอแม่ผมไปนี่มาผมไปเจอเรือนมา
เอาเรื่อง
เสิร์ฟไมค์คาฟรา
ก็ตอนผมก่อนจะ stream ใช่ไหมมันมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่กับผมแล้วทีเนี้ยพอผมกด
ยังครับ
stream ปุ๊บเดินมาแบบมาหาผมไง
อ่า
แล้วก็เออเข้ากล้องแล้วก็แบบประมาณว่าแบบถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับผมบอกว่าทำไมต้องถอดอะครับ มันบอกเหม็นตีนแล้วมันก็ขำแล้วก็วิ่งอย่างเงี้ย
แล้วทำไงแบนไปยัง
ผมก็ไปให้ในสภาครับ
จัดการ
ไม่รู้จักกันใช่ใช่ครับแบนออกไปแล้วครับ
ใช่ครับเนี่ยตอนแม่จะไปแล้วเนี่ยแม่บอกมีซ้อมสามทุ่มครึ่งแม่ไปทำไมไม่รู้เนี่ยสามทุ่ม
ดูพี่สนุกมาก
ไปไหนนะ
อันนี้
เลย
ให้ไป
ผมชวนพี่ที่ทำงานมาดูกันเต็มผมทำงานสรรพาก
อันนี้คือไม่อยากให้ไปเหรอคะพี่เปา
พวกชวนที่พี่ทำงานอยู่ในงานสวรรค์
พูดมาดิ
มึงจะไปแซะเขาทำไมระดับเกษมน้ำเพชรชนะเว้ยพวกเหี้ย
ซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
มึงจะไปแซะเขาทำไมล่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นไร
ไม่มันไม่ไปแซะได้แต่ว่ามันมันมันแซะแบบรู้ไม่จริงอ่ะแล้วแบบรู้มากอวดฉลาดอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้หลับหูหลับตา
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าถ้ารีบก็ไปก่อนเลยก็ได้
ไปสภาเลยค่ะไป
ไม่ผมอยู่กันไม่ผมอยู่กับน้องผมปกติเลย
ไปไหนครับแม่
เออเนี่ยเออ
อะไรครับลูก
จะไปซ้อมเหรอ
ถามว่าไงคะอันนี้
เราก็มี
เพิ่งรู้ว่ามีแม่อยู่เหรอคะ
เราก็มีซ้อมเหมือนกันนะเฮียสามทุ่ม
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้อม
โอเคซ้อมซ้อมซ้อม
เพิ่งรู้เหรอคะว่ามีแม่อยู่
รู้ครับเอ้าเป็นอะไรเนี่ยแม่ครับผมเพิ่งมา
อืม
ครับค่ะพี่ ค่ะ
เฮียตอนสวัสดีครับ
เออดีน้อง
ค่ะพ่อพ่อจะไปสภา
เออตอดตอดตอด
ไม่ผม
พี่เจอไอ้อเวกแล้วนะเขามาเดินเล่นอ่ะ
คือใครพี่
อเวก
คนที่แก๊งไปหลอกซื้อข้าวเขาไงแก๊งหัวหน้าแก๊งเขาอะคนที่ไปหลอกซื้อข้าวเขามาความเฮี้ยคืออะไรเลยไหมพี่เปาจะเล่าให้ฟังไอ้เฮี้ย
อันนี้ปกปิดปกปิดความผิดหรือเปล่าที่ไปจีบคนในแก๊งหรือเปล่าครับที่ชื่อพรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฮะอันนี้ใช่หรือเปล่า
ฮะ
แล้วมาหลอกอาจจะเอาผมเป็นผัวอันนี้อันนี้ความจริงไหมครับ
เฮ้ยมึงพูดอะไรเขาคุยกันอยู่
อันนี้อันนี้
ใช่ใช่ใช่ป่ะครับเอาอันนี้มีอาการทำไมครับ
ไม่ได้มีอาการนะคะ
ใช่ป่ะครับ
แม่มีหนุ่มใหม่เหรอ
จริงจริงไหมครับที่ที่ไปจีบคนชื่อพรแล้วเสียอาการนี้จริงไหมครับผมอยากจะพูดนานละ อ้าว
อย่าเป็นลมแดด
ตอนดูดิมึงดูแม่ดิ
แม่มึงอาการตลอดนะเวลาขอเบอร์สาวจีบสาว
ชอบคนที่ชื่อพร
เอาแม่หึงลูกไง
ก่อนเลย
ครับน้องขึ้นเงินใช่ไหมมามามาพ่อพ่อพ่อ
กินไอติมไหมเฮีย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เอา
สาม เอ็ม ครับแพงไปสาม เอ็ม ไม่โอเคว่ะไม่โอเคว่ะ
ใครแซะพี่ก็ไม่เคย
สามเจ็ดหกสาม
พี่
เอ็ม
ได้
สาม เอ็ม เอาไหมพ่อเอ้ยเอาไหมให้พี่สาม เอ็ม
เดี๋ยวเราแจกไอติมถ้าเกิดเราแจกไอติมมีคนซื้อแน่นอน
เพิ่งมาครับเฮียมีดราม่าอะไรหรอครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวมาไอ้ฟังกันลิพลเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
คนที่ทำงานผมบอกอยากไปเยี่ยมบ้าน พี่ไปดู
กระเป๋าสามเจ็ดหก เอ้ยผมต้องจ่ายเท่าไหร่วะคนดู สามล้านในน้ำน้ำศูนย์จุดแปดอะผมต้องจ่ายเท่าไหร่
เกินไปสี่พันห้าไม่เป็นไรหรอก
เท่าไหร่นะ
เกินไปสี่พันห้าไม่เป็นไร
เออ ถ้าวันนี้ผมผมอยากให้ผมอยู่ยันเช้าก็เกือบเช้าก็
ครับรับเงินครับ
ขึ้นขึ้นเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฮีย
เลขเลขอะไรครับอันนี้ครับ
สี่สี่หนึ่งแปดครับเฮีย เฮียรับบอลอีกไหม
รับครับแทงกับพ่อเลย
พ่อไหนเฮีย
พ่อผมอะ
ไหนพ่อเฮีย
ก็นี่ไง
อ๋อโอเคครับพ่อ
อ่า ได้สองล้านสี่นะครับเลขอะไรครับ
ใช่ครับสองล้านสี่สี่หนึ่งแปดครับเฮีย แล้วก็ทุนสามเอ็มนะเฮีย
สูงไหน
ไม่ไม่ไม่เฮียทุนทุนสามเอ็มแล้วก็
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็เป็นห้าเป็นห้าล้านสี่ไง
ใช่ครับใช่
ถูกปะ
ไม่รู้เฮียอะไรละยังเสือกไปแซะเขา
และเลข
สี่หนึ่งแปด
โง่ก็แค่
ครับเฮีย
เงียบ
อะไรนะ
สี่หนึ่งแปดครับเฮีย